ก็ผม FKf หนึ่งศูนย์หนึ่ง X อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Pocket Warrior เช่นเคยเนาะวันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิวตัวแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเหรียญตายิมครับผมคือผมเห็นคนนี้มันน่าโดนจริงครับ อยู่อันดับที่ห้านะครับ คือเขาอยู่ BP เท่าไหร่เนี่ยแหละ แต่ดู BP ผมครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ครับนะครับ เหรียญตายิมของผมก็ขาดเหรียญสีเหลืองครับผม คือการที่จะได้เนี่ยต้องติดหนึ่งในห้านะครับผมถึงจะได้ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่แปดครับผมถึงจะไปอันนี้ได้ครับ ผมก็เลยเออ มาเอาสักทีดีกว่า โอเคครับ ไปดูกันเลยนะครับผมนี่ คนชื่อนี่ครับเลียนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะดูว่ามันอาจจะแพ้นะ แต่ผมว่าน่าจะชนะอยู่นะ ผมไม่รู้นะเขาใช้ตัวอะไร ไปดูกันเลยครับ ไปเลย อืม การเล่นการเล่นยิมเนี่ยเราต้องใช้สมาธินะครับ ไม่ใช่แบบเออตัวกูได้เปรียบแล้วคือแบบเอาไปเลย เราต้องคิดก่อนนะครับ อ่ะเขาเอาเป็นทาปูกับเกโคแล้วก็การ์ดอนมาครับ เขาต้องใช้ยั่วยุแน่นอนครับนะผมว่าแล้วนะครับ ให้ใช้เป็น skill หมู่ไปเลยครับ Thunderbolt แล้วก็ อันนี้ใส่เต็มที่ไงการ์ดอนน่าจะเจ็บอยู่นะ ผมว่าน่าจะเจ็บ เพราะว่าโดนไลจูเข้าไปเนี่ยก็ ก็สะกิดอยู่นิดนึง ส่วนเกโคก็เข้าไปซับนะครับ โอ้โห ไม่เข้าเลยอะ่ะ เกาะหนาจริงๆ เมตากอสอะจะเข้าสักหมื่นสองหมื่นไหมโอ้โหโดนไปแปดพันเกือบตายครับผม ก็โดนยั่วยุนะครับ แต่ว่าเมตากอสผมไม่ติดยั่วยุเนาะ ผมก็เลยเออ โดนไปหมื่นห้าครับ อือหือมีอื้อหือครึ่งหลอดไปเฮ้ยผมว่าตายนะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เล็กหน่อย อือหือโหจริงๆครับฝั่งนู้น ผมขอเก็บเกะโคนะครับ ผมขอใช้คาแม็กแทนนะครับ อืม เอาคาแม็กมา เอาอันนี้ไปครับ แล้วก็เอาคาแม็กมาสักตัวนี้ เอาคาแม็กท่า Hyper Cannon ชาไหม ไม่มีชาสักคนเลยโอ้โห ไม่ตายด้วย น่าจะใช้ ulti อือหือ คาแม็กผมโดนอย่างเดียวเลย เอาแล้วคาแม็ก ตีน้ำแข็งหน่อยเถอะ โอ้โห ติด เสร็จผมครับผม ก็เดี๋ยวใช้ท่า Rock Smash เอ้ยไม่ใช่ Meteor Smash ใส่โคนะครับ นัดเดียวน่าจะตายอยู่นะ อ่ะ ไหวอยู่ ตายไหม ดูดิเกโคจะตายไหมโอ้เหลือหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้ไลจูใช้ skill หมูก็ได้ เกโคเก็บ เหลือตัวนี้ เก็บตัวนี้ดีไหมเนี่ย เอามาอีกตัวหนึ่งก่อน เอาเกโคมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมจะเหลือชุบชีวิตอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมเครียดมาก เอ่อ นี้ไปแล้วก็ เอานี้ไปครับทำไมผมถึงใช้ skill ทำไมถึงใช้ skill หนึ่งเพราะว่าผมจะเก็บ stack ไว้ครับเพราะหลังเกมมีมีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นเลยครับ มาแล้ว ตัวหลังเกมก็จะเป็นพวกไคริวมิวทูไคโอก้าประมาณนี้ ซึ่งไคโอก้าโดนชุดเดียวตายนะครับผม ชุดเดียวตายยังไงก็เดี๋ยวไปดูเลยครับไรชุดเดียวตายแน่นอนเมตากอส ดูเกตโคกากันฟันมิวทูเข้าเปล่า มิวทูเกาะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ ดูดิเมตากอสจะเอาตายหรือเปล่านะครับ อุ้ยตายอ่ะแปลว่าน่าจะได้เปรียบอยู่นะน่าจะชนะอยู่ นะครับ เนี่ยครับในการเล่นแบบนี้เราต้องคิดก่อนลงครับตัวนี้ถ้ายิงใส่ไลจูว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรมาก โอเคไลจูตายไป เพราะไอ้สองตัวนี้มันเก็บง่ายแล้วครับเดี๋ยวเก็บไอ้นี่เลยแล้วกัน ไคริวไว้ตัวสุดท้ายเพราะว่าน่าจะอ่อนสุดเลยนะครับ ไปเกโคน่าจะสกิดหน่อย ถ้าทุบก็น่าจะตายนะครับโอ้ทุบสบายครับ อุ้ยผมลุ้นอยู่เนี่ยว่าผมจะได้เปรียบหรือเปล่านะครับ ฮอริเคนเขาน่าจะไม่เข้าดอกพันมั้งอุ้ยเข้าพันอยู่นะ อันนี้ผมไม่ได้มาด่าเขาอย่างใดนะครับแต่ผมมาเล่นจริงๆนะเราต้องวิเคราะห์จริงๆนะครับ เอิมถ้าปุเอาไปในนี้แล้วกันน่าจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ โอเค ได้เปรียบแล้วครับผมเกตแล้วครับผมชนะ อี เรียบร้อยครับผม สองหมื่นเจ็ดเห็นนะครับ เหลือเมตากอสตัวเดียวครับผมชนะแล้วครับได้เหรียญตายิ้มแล้ว โอ้โห โชคดีครับผมได้แล้วครับ เซลโฟยิมนะครับผมได้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนรางวัลของผมเนี่ยถ้าผมอยู่ในระดับที่ห้าเนี่ยก็จะได้เป็นพวก ไคโอก้าสามชิ้น เงินอีกทั้งหมดสี่แสนแล้วก็เพชรนี่ไม่ใช่แพ็กส่วนนะครับไม่เกี่ยว ครับผมผมก็ได้เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไปอยู่ยิมนี้ได้ยังเนี่ยได้แล้วยังเนี่ย อ๋อผมต้องผ่านบทที่ห้าก่อนด่านที่สี่สิบโอ้ผมยังไม่ผ่านแล้วผม อ่ะแต่ผมก็ถือว่าได้แล้วผมก็ดีใจแล้วครับผม โอ้โหเว้ยทุกคนจำไว้นะครับว่า ถึง BP จะเยอะแค่ไหนอ่ะ ถ้าเราจัดตัวดีๆไปแล้วก็ชนะนะครับอ่ะอย่าง อย่างเช่นครั้งนั้นนะผมไป พี วี พี ใช่ไหมครับไปเจอหัวหน้ากิลผมครับเนี่ยครับ หัวหน้ากิลผมชื่อจุกกู้ครับ แสนสี่โดนผมจัดการไปครบชุดเลยครับ โอ้โห โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไร หรือทำอะไรผิดก็เมนใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
Until you tell me it's over. These